ขณะที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็เพิ่มมาตรการการรักษาความปลอดภัยเข้มนะคะเพื่อป้องกันผู้ชุมนุมเวทีแจ้งวัฒนะเคลื่อนไปปักหลักชุมนุมค่ะขณะที่ด้านของนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเพื่อที่จะติดตามการชุมนุมและการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหลายคนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความมั่นคงเข้าปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวการชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้ประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินรวมถึงติดตามการอภิปรายและแถลงด้วยวาจาของศาลรัฐธรรมนูญก่อนลงมติคำร้องวินิจฉัยอำนาจกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยื่นคำร้อง ขณะที่การรักษาความปลอดภัยที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันกรณีที่ผู้ชุมนุมจะเดินทางมาชุมนุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมอีกหลังจากพุทธอิสระประกาศเตรียมย้ายสถานที่การชุมนุมจากถนนแจ้งวัฒนะไปปักหลักยังสถานที่อื่นพร้อมกับขู่ว่าจะเป็นสถานที่ที่นายกรัฐมนตรีจะไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปโดยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารคอยสังเกตการณ์ทั้งพื้นที่ราบและตึกสูงโดยรอบค่ะ ขณะที่สื่อมวลชนเองได้รับอนุญาตประจำเฉพาะจุดเท่านั้น